สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับปั่นนะคะกับ Travel Timeline ค่ะ ทริปนี้ความพิเศษก็คือเรา plan ตั้งแต่ปีที่แล้ว เราจะไปกันที่ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ ซึ่งครั้งนี้เราจองผ่านทัวร์ไปนะของคลุกฝุ่น เขาแจ้งว่าอุณหภูมิที่ดอยหลวงช่วงนี้มันจะเย็นมากใช่ไหมประมาณ ห้าถึงสิบ องศา เลขตัวเดียวอะไรเงี้ย เราก็เตรียมเสื้อผ้าไปแน่นๆอืมแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังจะมาขึ้นรถตู้กันที่บิ๊กซีนะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วค่ะเราจะเดินทางโดยรถตู้นะคะ จากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่เลยก็จะมีแวะที่แม่กำปองก็จะขึ้นไปแถวๆดอยหลวงเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปแรกของการเดินป่าของเราแบบจริงจังทริปนี้นะคะเราจะทำขึ้นแบบไม่ได้เปิดรับรายได้นะ เป็นทริปที่เรามาแชร์ความสนุกกับเพื่อนๆ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่เราเนี่ยได้ไปดอยหลวงเชียงดาวกับเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นมาชมกันเยอะๆนะ เป็นกำลังใจให้ปั่นกับเพื่อนๆด้วย กับ Travel Timeline ค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันไป
Six and a half hours later.
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ เราอยู่กันที่แม่กำปอง เขาให้แวะซื้อของกินพวกกาแฟขนมน้ำอะไรเงี้ยไปก่อน ไม่ต้องตกใจว่าทำไมปั่นเบลอๆนะคะ เพราะว่า หลับไม่ได้ตลอดทางเลย <laughs> เออ ทางมันแบบกุตึกกึกกุยกุตึกกึกกุยตลอด หลับไม่ได้ เดี๋ยวไปดูอะไรกินกันค่ะ กับเพื่อนๆข้างหน้าปะค่ะแล้วก็ตอนเช้านะคะ มันมีของขายไม่เยอะมาก แต่เราเลือกทานเป็นไข่ปาล์มมอมมอมมอมเขาบอกว่าไข่ปาล์มนี่เรียกไข่กระทง <laughs> มั่วซั่วหมดเลย เดี๋ยวเราชิมกัน ไข่กลวง นี่ มันก็คือไข่เจียวเพื่อนๆ ไข่เจียวเทใส่เทใส่ใบตอง อร่อยดีอันนี้เป็นบัตรคิวของที่ร้านนะคะ น่ารักมากเลย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา ซึ่งก็หนาวมาก ร้านนี้นะคะ ด้านล่างเป็นน้ำตกไหลผ่าน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพองโตนะคะ เป็นร้านข้าวแล้วก็ขายพวกเครื่องดื่มต่างๆ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกันไปที่เชียงดาวนะคะ แล้วก็ให้เขาบอกว่าให้หาอาหารทานก่อนที่ได้เลย แล้วก็ค่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารทานกันก่อนไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเชียงดาวนะคะ เรามาที่นี่เพื่อเตรียมอบรมค่ะเพื่อนๆ กติกาการขึ้นเขานะคะ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนเมื่อสองปีที่แล้ว เพื่อให้อิงประโยชน์สูงสุดกับน้องกวางผาที่อยู่ด้านบนนะคะทำให้นักท่องเที่ยวตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และเมื่ออบรมเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เป็นบัตรแข็งมาเป็นใบอนุญาตขึ้นเขานะคะ แล้วก็ไปเตรียมตัวกันค่ะสำหรับคืนนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปั่นอยู่ที่เชียงดาวสตรอเบอรี่แคมป์นะคะ ซึ่งเป็นแคมป์ที่เราจะพักคืนนี้หนึ่งคืน เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้เดินทางขึ้น ไปที่ดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ซึ่งกติกาเมื่อสักครู่ที่ปั่นอัดมาให้ดู footage แล้วก็รายละเอียดนะ เป็นกติกาใหม่นะที่ดอยหลวงเชียงดาวเพิ่งปรับใช้ได้สองปี ปีนี้เป็นปีที่สองเท่านั้นนะ เนื่องจากว่าปัญหาที่ผ่านมาของขยะนะคะ ซึ่งเข้าใจได้แล้วก็ make sense คืนนี้ค่ะเราจะไปทานข้าวกันข้างนอกนะคะ แล้วก็ยังมีจุดถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลยที่พี่เขาจะพาไป แล้วก็ตลาดที่ต้องซื้อของนะคะ เช่นอย่างปั่นเนี่ยมือใหม่ต้องบอกเลยปั่นไม่ได้เอาเอ่อพวกถุงมือมานะ เดี๋ยวไปหาซื้อข้างหน้าค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่ที่จุดที่เป็นหัวโค้งแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่นิยมมากๆ ใครที่มาดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ก็ชอบมาแวะถ่ายตรงนี้กัน ค่ะเพื่อนๆ Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเช้านะคะ ตอนนี้เพื่อนๆ อุณหภูมิ สิบสาม องศา แต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่บอกว่าตื่นมาให้ลบสิบจะคืออุณหภูมิของยอดดอยนั่นก็แปลว่ายอดดอยประมาณ สาม องศา โอ้แม่เจ้า <laughs> เออ แล้วตอนนี้ค่ะ พวกเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถค่ะ ตอนนี้ปั่นก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวมาก แบบควันออกปาก เออ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่จุดรวมพลใช่ไหม แล้วก็เช็ค เช็คสัมภาระนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนของเขาใช่ไหม มันจะเช็คว่าเราเอาพลาสติกขึ้นไปกี่ชิ้น แล้วก็เอาลงมากี่ชิ้น แล้วก็วางเงินมัดจำห้าร้อยบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บขยะทุกชิ้นติดตัวไว้ให้ดี อืม ไป ค่ะหลังจากเรา declare พวกขยะแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่รถนะคะ ก็ไปดูกันเพราะเราต้องนั่งรถกระบะขึ้นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะไป
A few moments later.
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จุดรถกระบะมาส่งแล้วนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำปกติอันสุดท้ายที่เราจะเจอกันในวันนี้ ตอนนี้ห้องน้ำมีค่าดังทองบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป แปดจุดห้า โลนะคะ ไกลกว่าจอร์แดน <laughs> ไป พร้อมแล้ว หนาวชิบหายเลยตอนระหว่างมา ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่ โลนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า แล้วก็ข้าวที่ทางครบฝุ่นเตรียมไว้ให้ก็เป็นข้าวเหนียวกับหมูนะคะ ยังเหลืออีก สี่ โลครึ่งทาง โอเคทานข้าวกันก่อน ค่ะเราก็ทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเก็บขยะทุกชิ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่ออีก สี่ กิโลค่ะไป ตอนนี้ปั่นฟังเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เดินป่าไปด้วย พี่พี่พี่พอลิแคทบอกว่า อีกนิดเดียว ตอนนี้ใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ยัง ใกล้อะไร
ใกล้ตุย ไอ้เหี้ยไม่เหลือแล้วกูเนี่ย
ทุกคนกำลัง
ชวนกูมาเต้นอีก
ตืดตืดตืดดืดดืดดืดคึกชิบหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาหามลง จ้างลูกหาม หามสี่สิบห้าโลถึงแล้ว ค่ะเพื่อนๆเราก็ถึงแล้วนะคะ กับจุดกางเต็นท์อ่างสลุง จุดกางเต็นท์ <laughs> กับจุดกางเต็นท์อ่างสลุงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนมาจับจองพื้นที่ในการกางเต็นท์กัน สำหรับครั้งนี้เต็นท์เราเช่านะคะ เป็นของคลุกฝุ่น ดีมาก เราเหนื่อยมาก เออจะบอกว่าเราอะทำเวลาได้ดีมากเพื่อนๆ เราขึ้นมาก่อนที่จะเป็นเวลาควรจะเป็นเราเดินมาแค่สามชั่วโมง เออเดินมาเรื่อยๆสามชั่วโมง เกินความคาดหมายมาก แล้วก็เดี๋ยว สี่โมงครึ่งเราจะเดินขึ้นไปถึงจุดชม view ข้างบนนะคะ ไปถ่ายรูปกัน แล้วก็ตอนนี้ ขอพักก่อน ไม่กล้าฉี่ ไม่กล้ากินน้ำ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างบน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปจุดชม view นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งกิโลมั้ง แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนขาลงอากาศมันจะ drop กันแล้วก็เลยเตรียมเสื้อกันหนาวกันมาหมดเลย นี่คือ activity ตอนขึ้นยอดนะคะ ทุกคนกำลัง enjoy กับการดูกวางผา
กล้อง iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ย
อืมขิงโทรศัพท์กันอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ชัดขนาดนั้น
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะ แสงกำลังสวยเลยเป็นช่วง sunset แล้วเราจะเห็นแบบเส้นขอบฟ้าสามร้อยหกสิบองศาเลย ปากแข็งแล้วตอนเนี้ย เออสวยมากๆ แล้วก็ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะ ปั่นทานข้าวเย็นเสร็จแล้วเราก็ มาหลบภัยหนาวอยู่ในเต็นท์แล้วนะคะ สักพักเราจะออกไปนั่งเล่นเกมกับเพื่อนๆ แล้วก็คงจะ say good night ไปเท่านี้ก่อน โอเค good night ค่ะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่นะคะ เราเดินขึ้นเขากันเมื่อคืนต้องบอกเลยว่า เป็นวันที่หนาวมากๆ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นตอนช่วงดึกๆเนี่ยมันมีแม่คะนิ้งขึ้นด้วยนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะเราหลับไปแล้ว อากาศลบสามเลยเมื่อคืนนะ สุดยอดมาก และนี่ก็คือน้องกวางผาค่ะเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ที่ดอยหลวงเชียงดาว ที่พวกเราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมกันก็เพื่อน้องนี่แหละ อืม ดูสิน่ารักมาก จะบอกว่าภาพที่ได้เนี่ยไม่ใช่ได้จากกล้องโทรศัพท์ที่มันขิงกันเมื่อวานนะ <laughs> ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเก็บสัมภาระแล้วก็เดินลงข้างล่างแล้วค่ะ โอ้ยยังไม่อยากไปเลยจริงๆแล้วนะ อากาศดีมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเก็บสัมภาระลงข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางอีกที
คณะเราเหลือเท่านี้เพราะว่าที่เหลือลงไปแล้วข้างล่างมัวแต่โม้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้จุดหมายปลายทางของเราก็คือฮึบก็คือรถตู้ข้างล่าง น่าจะเหลือประมาณไม่ถึงสามโลสุดท้ายแล้ว ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีนะคะทำเวลาไปทั้งหมดเกือบเกือบสามชั่วโมงนะคะ เวลาดีมากกว่าตอนขาขึ้นเยอะ แล้วก็เพื่อนๆมาแล้วครับค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปั่นก็กำลังกลับบ้านแล้วนะคะ ถึงที่จตุจักรแล้วก็แยกย้ายกันเพื่อนๆแล้ว คลิปนี้ค่ะ อย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นเลยก็คือเราจัดทำขึ้นเพื่อแชร์ความสนุกกับเพื่อนๆ ในการมาเดินที่เชียงดาวในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นทริปแรกที่เรามาเดินเขาเพื่อถ่าย vlog ด้วย แล้วก็มาเอาประสบการณ์ดีๆกลับบ้านด้วย เพราะว่าปั่นไม่เคยเดินอะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยเพื่อนๆนี่ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมาก อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่องไว้ด้วยกับ Travel Timeline แล้วก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ปั่นด้วยนะ แล้วก็ไปเที่ยวไป Adventure กันใหม่กับทริปหน้าของพวกเราค่ะ ไปรอดูว่าจะได้ไปที่ไหนกัน ส่วนครั้งนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย